สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการหนี้แผ่นดินกันในช่วงของรู้กฎหมายได้ประโยชน์นะคะเช่นเคยค่ะเรื่องราวของข้อกฎหมายที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็วันนี้ค่ะทางรายการของเรานำเอาเรื่องราวของกฎหมายที่ท่านผู้ชมนะคะมากบ้างน้อยบ้างที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้นะคะอันเนื่องมาจากพระราชบัญญัติประกันสังคมนั้นได้มีการแก้ไขปรับปรุงนะคะในฉบับที่สี่แล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษามาตั้งแต่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะคะซึ่งก็จะมีผล หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับจากการประกาศนั้นก็แปลว่าจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะการแก้ไขพระราชบัญญัติประกันสังคมนี้เกี่ยวพันกับใครบ้างนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในเนื้อเนื้อหาข้อใหญ่ใจความอย่างไรใครที่จะเป็นผู้ได้รับผลกระทบทั้งได้รับสิทธิประโยชน์และคนที่จะต้องทำหน้าที่วันนี้มาฟังข้อมูลและก็รายละเอียดจากท่านอาจารย์รุ่งโรจน์รื่นเริงวงศ์ท่านผู้พิพากษาอาวุโสในศาลอุทธรณ์ภาคสองอยู่กับดิฉันตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ <coughs>
ก็เอาเรื่องของสิทธิประโยชน์ในพระราชบัญญัติประกันสังคมเอามาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบกัน
ครับ
บางท่านก็เชื่อว่าอาจจะได้ยินข่าวมาบ้างบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบเลยงั้นวันนี้ก็เลยเรียนเชิญอาจารย์ค่ะเรามาคุยกันว่าพระราชบัญญัติประกันสังคมที่มีการปรับปรุงแก้ไขใหม่เนี่ยนะคะมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วใครบ้างที่จะต้องได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ดีไหมอาจารย์
ครับ ครับ
ค่ะ
คือกฎหมายประกันสังคมเนี่ย ฉบับแรกเนี่ย ประกาศใช้เมื่อปี สองห้าสามสาม
ค่ะ
แล้วก็มีการแก้ไขมาสองครั้ง
ค่ะ
ฉบับที่สอง ฉบับที่สาม
ค่ะ
และที่กำลังจะใช้เป็นฉบับที่สี่
ค่ะ
ที่คุณเตยได้พูดเกริ่นมาว่าได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าห้าแปด
ค่ะ
จะมีผลภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ค่ะ
ก็คาดว่าราววันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าห้าแปด
ต้องมีผลบังคับใช้
ก็จะมีผลใช้บังคับ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อ นายจ้าง
อ่า
ลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนอย่างมาก
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องผู้ประกันตนนั้นเนี่ย ซึ่งเดิมเนี่ยงานที่เกี่ยวกับงานบ้านเนี่ย
ค่ะ
ไม่ ไม่อยู่ในบังคับ
ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเนี้ย
ค่ะ
งานบ้านก็อยู่ในบังคับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของนายจ้างที่จะต้องไปแจ้งทะเบียนผู้ประกันตนรายละเอียดจะได้ว่ากันต่อไปครับ
ค่ะต้องรู้ ค่ะเพราะนี้ก็จะเป็นมีผลผูกพันถึงว่าใครมีหน้าที่จะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของเงินเงินทองทองด้วย
ใช่ก็จะต้องจ่ายเงินสมทบ
งั้นต้องรู้
แล้วเขาก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายประกันสังคม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดิมเนี่ยแม่บ้านเนี่ยถ้าเขาป่วยขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้อง
ค่ะ
จ่ายค่ารักษาให้เขาเอง
ค่ะ
แต่หรือว่าลูกจ้างเขาไปรักษาเอง แต่ต่อไปเนี่ยเขาก็จะได้รับความคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ
ตามกฎหมายประกันสังคม ก็คือได้รับการรักษาฟรีตามบัตรรับรองสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ดีก็ดีครับ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความพยายามของรัฐนะคะ ในการที่จะช่วยกันดูแลคนในสังคมนะคือเรียกว่าให้มีสิทธิของความเท่าเทียมกันนะคะทีนี้
ครับ ครับ อืม
มันก็ต้องย้อนกลับมาว่าบทบาทแล้วก็หน้าที่ของใครจะต้องรับผิดชอบเรื่องอะไรกันบ้าง เราจะต้องไปดูก่อนไหมคะอาจารย์ว่าพระราชบัญญัติประกันสังคมอันเก่าว่าไว้ยังไง ก่อนที่จะไปดูว่าใครได้รับเพิ่มเติมยังไงบ้าง
ใช่ครับ เราก็ต้องไปดูกฎหมายเก่าก่อน
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมนี่คืออะไร
อ่า
อืมใครใครเขาจะเขาจะเกี่ยวข้องบ้าง
ทวนนิดนึงอะนะคะ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนที่เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยก็มีอยู่สามฝ่าย
ค่ะ
หนึ่งนายจ้าง
ค่ะ
สองลูกจ้างซึ่งเขาเรียกว่าผู้ประกันตน
ค่ะ ค่ะ
กับสามรัฐ
อ่า
รัฐต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายสิทธิประโยชน์การเรียกเก็บหรืออะไรพวกนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีนายจ้าง
ค่ะ
มีลูกจ้างผู้ประกันตน
ค่ะ
กับรัฐ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงผู้ประกันตน
ค่ะ
ผู้ประกันตนเนี่ยก็ในกฎหมายเนี่ยก็มีด้วยกันสามประเภทใหญ่ๆ
ค่ะ
จำเป็นคำคล้องจองง่ายๆ แต่กฎหมายเขาไม่ได้เขียนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อาจารย์ให้จำง่ายๆเป็นคำคล้องจองว่า หนึ่ง ผู้ต้องเป็น
ค่ะ
สอง ผู้เป็นต่อ
ค่ะ
และสาม ผู้ขอเป็น
ค่ะ ผู้ต้องเป็น ผู้เป็นต่อ แล้วก็ผู้ขอเป็น
ครับ
อันนี้จำง่ายๆเลย
ครับ มีอยู่สามพวก
ค่ะ
พวกแรกนี่ก็คือผู้ต้องเป็น
ค่ะ
ผู้ต้องเป็นเนี่ยมีบัญญัติไหมในพระราชบัญญัติประกันสังคมมาตราที่สามสิบสาม
ค่ะ
ก็มีหลักสำคัญก็คือหนึ่งผู้ที่จะต้องเป็นลูกจ้างที่จะต้องเป็นผู้ประกันตนเนี่ยก็คือหนึ่งเขาจะต้องเป็นลูกจ้าง
อ่า
ของนายจ้างตามสัญญาจ้างแรงงาน
ค่ะ
เขาต้องเป็นลูกจ้างของนายจ้างตามสัญญาจ้างแรงงาน
อืม
ซึ่งอาจารย์ก็ขอพูดสั้นๆนะครับ เพราะอาจารย์พูดเรื่องกฎหมายแรงงานมาหลายครั้งเนี่ย
อืม
ก็วางหลักเรื่องไอ้ลูกจ้างเนี่ยหนึ่งเขาจะต้องเป็นผู้ตกลงทำงานให้นายจ้าง
ค่ะ
สองเขาเป็นผู้ที่ตกลงรับค่าจ้างจากนายจ้าง
อืม ค่ะ
ถ้าในกฎหมายก็มีอยู่สองอย่างแค่นี้
อืม
แต่ศาลฎีกาเคยวางหลักไว้ว่าจะต้องมีอำนาจบังคับบัญชา มีอำนาจบังคับบัญชาถึงจะเป็นลูกจ้าง
อืม ค่ะ
ถ้าไม่มีอำนาจบังคับบัญชาก็เป็นสัญญาอย่างอื่นไม่ใช่สัญญาจ้างแรงงาน
ค่ะ เช่นอาจจะเป็นสัญญาจ้างทำของ อะไรทำนองนี้
อาจจะเป็นสัญญาจ้างเหมา อาจจะเป็นสัญญาที่ตัวแทนโดยมีบำเหน็จ
ค่ะ
อาจจะเป็นสัญญาต่างตอบแทนก็ได้
ค่ะ อ่า
คำว่ามีอำนาจบังคับบัญชาเนี่ยเป็นข้อเท็จจริง
อืม
คือว่าคนที่ให้ทำงานนี่มีอำนาจเหนือคนที่ทำงานสามารถที่จะไปสั่งงาน
ค่ะ ให้คุณให้โทษได้
ให้คุณให้โทษได้กำหนดวันเวลาทำงานได้กำหนดสถานที่ทำงานกำหนดระเบียบให้ปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วลูกจ้างก็ไม่ได้มีอิสระจะต้องทำงานตามที่เขาสั่ง
ค่ะ
ถ้าไปทำผิดเขาก็มี
อ่า
สิทธิ์ที่จะนายจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะลงโทษทางวินัยเอาสั้นๆอย่างนี้ครับ
อ่า ค่ะ
หนึ่งเนี่ยเขาจะต้องเป็นลูกจ้างของนายจ้างตามสัญญาจ้างแรงงาน
ค่ะ ค่ะ
สอง ลูกจ้างนี้เนี่ยที่จะเป็นผู้ประกันตนเนี่ยอายุตั้งแต่สิบห้า ถึงหกสิบปี
น้อยกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
น้อยกว่านี้ไม่ได้
อืม
เพราะในกฎหมายคุ้มครองแรงงานได้บัญญัติไว้ว่า คนที่จะเป็นลูกจ้างได้หรือว่านายจ้างจะจ้างคนมาทำงานเป็นลูกจ้างได้
อืม อ่า
ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าสิบห้าปี
อ่า
ถ้าจ้างต่ำกว่านั้นก็เป็นโมฆะ
ค่ะ
นะครับ สิบห้าถึงหกสิบปี
และกรณีถ้าอายุมากกว่านั้น
อายุมากกว่านั้นเนี่ยถ้าครบหกสิบปีแล้วเนี่ย
ทางบริษัทไม่ไล่ออก
ถ้าไม่ไล่ออกเขายังทำยังให้ทำงานต่อไปอยู่
ที่ทำงานยังให้ทำงานต่ออยู่
ในกฎหมายก็ยังถือว่าเขาเป็นผู้ประกันตนต่อไป
อืมโดยอัตโนมัติเลย
ใช่
ค่ะ
ก็คือว่าเขาต้องเคยเป็นผู้ประกันตนมาแล้ว
ค่ะ
แล้วเมื่อเขา ครบเกษียณอายุแล้วคือหกสิบปี
ค่ะ อืม
หรือบางบริษัทยังไม่ครบเกษียณ
ค่ะ
บางบริษัทให้หกสิบห้าแต่ก็ยังทำงานต่อไป
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ประกันตนต่อไป โดย จนกว่า
ค่ะ
จนกว่าจะพ้นจากการเป็น
เป็นลูกจ้าง
ลูกจุลูกจ้าง
อ่า
ก็ ยกตัวอย่างเช่นนายดำเนี่ยทำงานกับบริษัทกมาจนถึงหกสิบแล้ว
ค่ะ
แล้วบริษัทเขาก็บอกว่าทำงานต่อไหม
ค่ะ
ถ้าทำเขาก็จะต่อก็เลยต่อไปจนถึงหกสิบห้าปี
ค่ะ ค่ะ
ก็ในช่วงหกสิบเอ็ดอ่าหกสิบถึงหกสิบห้าปีนั้นเนี่ยมันเกินหกสิบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เขายังเป็นลูกจ้างอยู่แล้วเขาเคยเป็นผู้ประกันตนมาก่อน
อืมอืม
นายดำก็ยังเป็นผู้ประกันตนต่อไป
อืม
หรือ หรือ ว่า นายแดงเนี่ยเขาทำงานกับบริษัทก
ค่ะ
จนอายุหกสิบแล้ว
อืม
เขาก็ถูกปลดเกษียณ
ค่ะ
ปลดเกษียณแล้วเขาก็ไปอยู่บ้านสักสามปี
อืม
แล้วเขาก็มาทำงานกับบริษัทขอ
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยมีปัญหาว่าเขาจะเป็นผู้ประกันตนต่อไปหรือไม่
อ่า
ซึ่งตามความเห็นส่วนตัวของอาจารย์ก็เห็นว่าเขาเคยเป็นผู้ประกันตนมาแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาอายุครบหกสิบปีแล้วเขาก็เป็นผู้ประกันตนต่อไปเขาเขาเขาเป็นลูกจ้างต่อนะครับ
ค่ะ อืม
ในกฎหมายไม่ได้บอกว่าเขาจะต้องทำงานติดต่อกัน เพราะนั้นแม้เขาเขาจะไม่ติดต่อกันเขาก็เป็นผู้ประกันตน
อ๋อ ค่ะ
ได้
ขาด เอ่อ ไม่ถือว่าขาด
ไม่ถือว่าขาด
ค่ะ
ตัวอย่างที่สามเนี่ยสมมุติในขาวนี่รับราชการ
อืม
มาจนเกษียณอายุหกสิบปี
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปทำงานเป็นลูกจ้างของบริษัทงอ
ค่ะ
กรณีนี้เนี่ยตอนที่เขาทำงานกับบริษัทงอนี่เขาเป็นลูกจ้างของบริษัทงอ
อืม
แต่เขาอายุเกินหกสิบปีแล้วแล้วเขาไม่เคยก่อนหน้านั้นเขาไม่เคยเป็นผู้ประกันตนมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
กรณีนี้เขาไม่เป็นผู้ประกันตนนะครับแม้จะเป็นลูกจ้างก็ตาม
อืม ค่ะ
แต่สมมติอาจารย์ยกตัวอย่างว่าตัวอย่างที่สี่
อืม
สมมติในขาวเนี่ยเขาทำงานราชการจนถึงอายุห้าสิบห้า
ค่ะ
เขาก็ขอ early retire
ค่ะ
ก็ก็มาเป็นลูกจ้างของบริษัทงอ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
อย่างนี้เป็นจนถึงหกสิบแล้วเขาก็เป็นต่อเป็นต่อไปจนถึงหกสิบห้า
ค่ะ อืมค่ะ
อย่างนี้เขาเป็นผู้ประกันตนเพราะเขาเคยเป็นผู้ประกันตนมาก่อน
อืม
อืมข้อสำคัญอยู่ที่ว่าเขาเคยเป็นผู้ประกันตนมาก่อนหรือไม่ครับ
ค่ะอาจารย์คะมีบางท่านท่านผู้ชมบางท่านก็สงสัยเหมือนกันอย่างกรณีเจ้าหน้าที่หรือพนักงานของมหาวิทยาลัยซึ่งเมื่อก่อนก็อยู่ในกำกับของรัฐแต่ตอนหลังเนี่ยคือมันมีมหาวิทยาลัยหลายแห่งนะคะที่ออกนอกการกำกับของรัฐแบบนี้เนี่ยเขาต้องบังคับกฎหมายบังคับไหมคะว่าต้องเป็นประกันสังคม
ครับ คือจะเป็นหรือไม่เป็นนั้นเนี่ยก็ต้องมีกฎหมาย
อ๋อค่ะ
ถ้าในมาตราที่สามสิบสามเนี่ยก็คือคนที่เป็นลูกจ้าง
ค่ะ
ที่ไม่ใช่เป็นลูกจ้างของราชการนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นลูกจ้างของราชการแต่เขาออกมาแล้ว
อ่า
เขายังอยู่ในระบบราชการหรือไม่อันนี้อาจารย์ได้เป็นข้อเท็จจริงนะ
ค่ะ
ถ้าเขาอยู่ในระบบราชการ
ค่ะ
เขาก็ถ้าเขาอยู่ในระบบราชการนี่เขามีไอ้ไอ้เงิน
หามีสวัสดิการของรัฐ
สวัสดิการของรัฐดีกว่าเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่อยู่แต่ถ้าเขาออกมาเลย
ค่ะ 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 อ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์ไม่ชัดนะ
ค่ะ
ถ้าเขาออกมาเลย
เผื่อจะยังกฎหมายยังไม่ได้มีการระบุลงไปชัดเจนใช่ไหมคะอาจารย์
อ่า อ่าว่าว่าว่าเขาออกมาหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
ถ้าเขาออกมาเขาไม่ใช่เป็นรัฐแล้ว
ค่ะ
เขาเป็นเอกชนแล้ว
อืม
ถ้าเป็นเอกชนแล้วไม่เข้า
อืม
ข้อยกเว้นของกฎหมายที่ไม่ไม่ต้องเป็นผู้ประกันตนเขาก็ต้องเป็นนะครับ
ค่ะ ค่ะเหมือนอย่างไรฮะสภากาชาดไทยอันนี้ก็ไม่ใช่
ก็ก็ไม่ใช่เขามีพระ
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นี่ก็ไม่ใช่
เขามีพระราชกฤษฎีกาซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปว่าคนที่ไม่ต้องเป็นนี่มีใครบ้างนะครับอืม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ อายุหกสิบปี
ค่ะ
แล้วถ้ายังเป็นต่อถึงจะนั่นนะถ้าไม่ได้เป็นต่อก็ก็ หมดเขาก็สิ้นการเป็นผู้ประกันตน
อืม ค่ะ
แต่ว่า ต้องไม่เข้าข้อยกเว้น
อืม
แม้เขาเป็นลูกจ้างของ นายจ้าง
อืม
แต่ถ้าเข้าข้อยกเว้น ตามกฎหมายประกันสังคมว่าเขาไม่ต้องเป็นเขาไม่อยู่ในบังคับก็ไม่อยู่ในบังคับนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปคนที่ไม่ต้องเป็นครับ
ค่ะ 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 อ่า ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งอันนี้ถ้าใครที่สงสัยว่า หน่วยงานของตัวเองหรือตนเนี่ยจะต้องเข้าในสังกัด เอ่อ ต้อง เอ่อ เรียกอะไรนะ อยู่ภายใต้ข้อบังคับของพระ พระราชบัญญัติประกันสังคมไหม อันนี้สามารถตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้ในกฎหมายนะครับสามารถไปตรวจสอบที่สำนักงานประกันสังคม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผู้เลือกข้อมูลข่าวสารเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องกฎหมายในเรื่องข้อบังคับในเรื่องอะไรพวกนี้สามารถเข้าไปตรวจสอบได้
ค่ะ
เขาจะมีให้ให้เราตรวจสอบนะครับ
ค่ะ ซึ่ง
ครับ
ค่ะ ก็เป็นอันว่าเท่ากับว่าในการแก้ไขใหม่อันนี้เนี่ย ก็จะมีการขยายสิทธิการคุ้มครองการประกันตนให้กว้างขวางมากขึ้นนะคะ แต่เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ท่านผู้ชมคะ เราจะมาคุยกันต่อค่ะว่าใครบ้างคะที่กฎหมายขยายอำนาจ แล้วก็ขยายสิทธิประโยชน์ให้ตรงนี้ให้คุณได้สามารถเข้ามาใช้สิทธิ์ในการเป็นผู้ประกันตนได้ เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะ